สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
ครับผม
ฮะ
มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
กับเรา สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
ครับ
ฮะ
ฮะ
วันนี้มีลำโพงจะบอกว่าเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นความผิดพลาดของเรานะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงเขา นะครับทั้งที่มันก็ออกมาสักระยะนึงแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เลยหยิบยกเอามาพูดเพราะว่าคุณภาพกับราคาดีแม่มันช่าง
ใช่
น่าเอาไว้เป็นเจ้าของจริงๆนะครับ
ครับผมฮะเป็นลำโพงลำโพงอะไรลำโพงลำโพง
ลำวงลำโพง
อ่ะรับรางวัลพี่ช้างฮะ
รางวัลอะไรฮะ
นี่รางวัลที่หนึ่งข้างบนนะ
อ่าโอเคที่สามครับผมนะฮะมาอีกแล้วฮะ
ที่สองที่สาม ฮะ ฮะ
อ่าเสลยอีกแล้วฮะ
เอาลำโพงรับรางวัลเนี่ย
<laughs> ก็วันนี้มีลำโพงนะครับเป็นลำโพงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพงสำหรับเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊คคอมพิวเตอร์
ครับผมฮะเป็นแบบไม่มีบลูทูธ
นะครับ อ่าไม่ยูทูบนะครับ
เป็นแบบมีสายฮะ
อ่าครับผม
เป็นเรียกว่าเป็น plug and play
Plug and Play นะฮะ
ฮะสเตอริโอคอมพิวเตอร์ฮะเป็นระบบ
ใช่
สองจุดศูนย์
ครับ
ครับผม
ฮะ ก็
ก็มาในแบรนด์คุ้นเคยกันดี เ JBL ฮะ
ครับ รุ่นอะไรพีเตอร์
รุ่น Pebble ใช่ไหมออกเสียงถูกไหมครับพี่ช้าง
Pebble นะครับ
Pebble ฮะ
ก็คือแปลว่า ก้อนกรวด
อ้าวก้อนกรวดนะฮะ
ก้อนกรวด
อ๋อ
นะคือก้อนหินนั่นแหละ
ผมนึกว่า bubble อะไร
นะฮะนะฮะ
ฟองน้ำไอ้อะไรลูกโป่งอะไรไม่ใช่เนาะ
นะฮะ คือพูด
Pebble นะฮะ
ฮะคือรูปทรงเขาก็พยายามจะทำให้มันเหมือนกับ
ฮะ
ก้อนหินนะนะนะครับ
ฮะผมดูเหมือนเหมือนหอยทาก
เออดูเหมือนหอยทากนะครับ
ครับผม
นะฮะ
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยก็คงถูกใจคอลำโพงคอมพิวเตอร์ลำโพงโน้ตบุ๊กแน่นอน
ใช่แล้วก็การประยุกต์ใช้งานก็ใช้ได้ค่อนข้าง
นะครับ ง่ายง่าย
ใช้ง่ายฮะง่ายแล้วก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้แล้วกัน
ฮะ มีสามสีนะถ้าเห็นในจอตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
คือ
มีดำฮะใช่แล้ว
ฮะดำ
ดำฮะตัวนี้ดำ
ดำ
ฮะตัวนี้
ขาว
ขาวแล้วก็ขาวส้ม
ขาวส้ม นะครับ
นะครับ
ถามว่าสีไหนขายดีขายดีทุกรุ่น
ครับผม
เพราะว่าแล้วแต่คนชอบ
ใช่ฮะก็เข้ากันไปนะฮะ
นะครับ ครับผมนะฮะ ก็อ่ะอย่างที่เรียนตั้งแต่แรกว่าอันนี้เป็นลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ
ฮะ ใช่เอาโอเคไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลย
ครับเริ่มเลยเปิดเลย
อ่ะผมชอบสีดำพี่ช้าง
โอเคนะครับ
นะครับ
นะนะฮะ
ตัวนี้ก็มาในทีมของสีดำนะฮะก็
นะครับ
red dot เหมือนเดิมเลยฮะ เจ บีแอล เขาได้เกือบทุกรุ่นเลยฮะ
ครับผม ฮะได้รางวัลนะ
ได้รางวัลเนาะผม
เรื่องของการดีไซน์นะครับแล้วก็คุณภาพเสียงด้วยนะครับ
อ๋อ ครับไม่ใช่ pattern กล่องไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เห็นมีมีทุกกล่องเลย
นะครับนะฮะ
ฮะ ก็ ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่บอกไว้เป็น plug and play ก็คือตัวลำโพงนี้ก็คือมันเป็นเรียกว่าเป็น DAC ในตัวคือเสียบ
ครับ
ยู เอส บี อย่างเดียวเสียงดังเลย ไม่ต้องเสียบสัญญาณ
อ่า
input เลย
ครับ
ไม่ต้องเสียบช่องหูฟัง
โอเค
นะครับ ถ้าเสียบผ่านโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
หรือว่าถ้าจะใช้ผ่านแบบสมาร์ทโฟนมาก็เสียบได้ เสียบช่องหูฟังสมาร์ทโฟนได้ หรือว่าเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ก็เสียบได้
ครับ
นะครับ ก็ใช้เป็นตัวขยายได้
นะฮะ
มาลุยกันเลยดีกว่าพี่ช้าง
อ่ะ เปิดเลย ไม่เสียเวลา
ครับผม
นะฮะ
ฮะ
ไปแน่นะครับ นี่ฮะ
ครับผม เปิดออกมานะฮะ
เปิด ฮะ
ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรฮะพี่ช้าง
คู่มือผ่านไปเลย
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่คู่มือฮะ
อะไรฮะ
เป็น warranty อะไรสักอย่างไม่ทุกภาษาฮะ
วารันตีเนาะโอเค
หนาปึ๊กเลยฮะ คู่มือมีแค่นี้ ฮะ
ไม่มีอะไร มันง่ายจริง
ทำง่ายจริงๆก็แกะมาเสียบตูดฮะ
ฮะ
ฮะ อันนี้เสียบข้าง
ครับ
ตัวนี้ก็เสียบเสียบเสียบแล้วก็ดังอย่างเงี้ย
อืมอ่ะเปิดเลยดีกว่า มาไม่เสียเวลา
ฮะ คอนวอย
โอเค มาปุ๊บ
ฮะ
เจอสายไฟเลย สามจุดห้า
ครับ ตัวนี้ในดิวิชั่นของสีดำสายแถมเป็นสีดำนะฮะ ถ้าสีขาวกับสีส้ม
ครับ
เอขาวส้มนี่เป็นสีขาว
ครับผม
นะครับนี่สีดำ
นะฮะ
สามจุดห้าฮะ ยาวเท่าไหร่พี่ช้าง สักฟุต
ประมาณเมตรหนึ่งได้ไหม
ฟุต ไม่ถึง ฟุตกว่านะ
ฟุตหนานะ ประมาณ
ครับ
ไม้บรรทัดครึ่ง
ครับผม
นะ
ก็อันนี้เป็นรังไข่ฮะ
ครับ
ก็มามันจะมีตัวลูกกับตัวแม่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ผมหยิบตัวนี่ตัวลูกนะครับ ก็คือลักษณะลำโพงนะครับพี่ช้าง
เออ
ก็เป็นสีดำนะวางอย่างนี้เหมือน Pebble Pebble ก้อนกรวด
นะ เหมือนก็กรวดหรือหอยทากนั่นแหละ
ครับผมนี้แต่ผมว่ามันตัดกันดีนะกับสีส้ม
นะครับ ใช่ครับ คือจริงๆมันสวยสวยทุกสีฮะ
ฮะ
อยู่ที่คนชอบนี่ผมบอกฮะ
ครับผม ตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะฮะตัวนี้เป็น
ครับ
body พลาสติก แล้วก็โลโก้ เจ บี แอล เป็นสีเงินตรงกลางสวยนะฮะ
อ่าครับผม
นะครับ ซ้ายขวานะ แต่ฝั่งนี้เป็น ไม่มีสีนะฮะฝั่งนี้
ครับผม
สีสีด้านเดียวนะครับ
เป็นแผ่นเพจนะครับ
ครับด้านหลังฮะ
นะฮะ
ตัวนี้เป็น bass reflex
นี่นะครับ
ฮะเป็นท่อเบสออกมาเลยฮะ
นะฮะ รับรองว่าเบสนี่มันแน่ๆ
ลึกเลยฮะ ครับผมอ่ะสไตล์ เจ บี แอล แล้วตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวลูกนะฮะ ก็คือจะมีสายสำหรับเสียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ครับ ซึ่งเป็นตัวแม่นั่นแหละ
ครับผมยาวหนึ่งเมตรนะฮะ
ครับผม นะฮะ
นะครับ อันนี้ผม
โอเค เก็บเลย
ฮะ
ตั้งไว้
ตั้งไว้ฮะ
มาเปิดอีกตัวหนึ่ง
ฮะ ตัวหนึ่งนี้ตัวตัวมันดานะ
ตัวมันดา นะครับ
ฮะตัวแม่ฮะ
นะฮะ ตัวมันแด ตัวมันแด
คล้ายกันเลยพี่ช้าง
นะฮะ
ก็คือมีโลโก้ เจ บี แอล ตรงกลางครับ
ครับ
เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นแถบสีส้ม แต่ว่าฝั่งนี้เป็นตัว
ฮะ
control นะฮะ
นี่แต่มีเนี่ยฮะ สามารถปรับ
volume บวกลบแล้วก็ตรงกลางเป็น
วอลุ่มได้บวกลบ
power ฮะ on off แค่นั้นเอง
นะครับ นะฮะนะครับ
นะครับ แล้วก็มุมนี้นิดนึงฮะพี่ช้าง
เนี่ยฮะ
ก็เป็น
สามจุดห้า
เอ ยู เอส บี input
อินครับ
นะฮะ ตามสายที่แถมมาตะกี้เนี้ยนะฮะเผื่ออยากเสียบผ่านสมาร์ทโฟนก็เสียบ
ครับผมนะฮะ
input ได้นะฮะ
อ่าใช่ครับ สมาร์ทโฟนก็เสียบได้เลย
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ด้านล่างฮะ ตรงนี้ที่บอกไว้นะครับ ก็เรียกว่าจะเป็น
ยู เอส บี นะหัว connector
ยู เอสบี หัวคอมพิวเตอร์ ยู เอส บี เป็นจ่ายไฟเลี้ยงแล้วก็ เป็น deck ในตัวคือ
อ่า
เสียงเพลงก็ไหลเข้าไปในสายนี่แหละฮะ
ฮะ
นะครับ โอเค
นี่ฮะไม่มีอะไรเลย
ครับอันนี้ก็ยาวประมาณเมตรหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ
นะครับเพียงแต่ว่ามีบลูทูธแค่นั้นเอง
แล้วก็ครับ ครับด้านหลังพี่ช้าง
เออ
ก็เป็น bass reflex ฮะ
ครับ
แล้วก็รูด้านล่างนะสลับไปลำโพงอีกข้างหนึ่ง
อ่าเนี่ยฮะเสียบไว้เลยเสียบรอเลย
ฮะ ฮะเสียบไว้เห็นตูดเห็นรูผมก็เสียบอย่างเดียว
อ่าเนี่ยฮะ
ฮะเล็งให้ตรงฮะกดให้มิดเลยฮะ
เออเนี่ยฮะอ่านะครับนะฮะ
ฮะแค่นี้เองครับ โอเค
ครับผม
ฮะตัวนี้ก็หมดประโยชน์ละ
โอเคอ่ะทีนี้ เราก็จะมาประยุกต์ใช้กับโน้ตบุ๊ก
ครับ
อ่าเขาเพราะว่าเขาเป็นลำโพงสำหรับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นั่นเอง
ฮะอีกนิดหนึ่งพี่ช้าง
นะฮะ อะไรพี่
ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใช้กับโน้ตบุ๊กนะฮะเราก็ตัว
เออนะฮะ
อะแดปเตอร์ของโทรศัพท์เรานี่แหละฮะ
อ่า
ฮะจ่ายไฟให้
แล้วก็เสียบเข้าไฟบ้านได้เลย
โดยที่ ใช่แล้วก็ใช้สัญญาณ input ตัวนี้นะครับเสียบจากสมาร์ทโฟนได้นะฮะเห็นไหมฮะ
ฮะ อ่า ครับผมเนี่ยฮะ
ครับแต่ว่าต้องสเปคนิดนึงฮะ
อ่า ฮะ
ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ต้องจ่ายกระแสอย่างน้อย
อย่างน้อย
หนึ่งจุดห้าแอมป์
หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ
นะครับ
อ่าบางเพราะว่ามันมีบางอันหนึ่งแอมป์
ใช่
อ่าต้อง หนึ่งจุดห้า
มัน
แอมป์
จ่ายกระแสไม่พอเวลาเบสมาก็จะ
ครับ เออพูดเองใช่ใช่ครับ
แป๊กๆหน่อยฮะเบสเบสไม่ออกฮะ ไฟไม่พอแต่มันก็ดังนะฮะ
ถูกต้อง อ่าดังแต่ว่าโอเคอาจจะออกไม่เต็มความพีคของตัวลำโพงนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ฮะโอเค
นะฮะ
ทีนี้เราจะมาฟังผ่านโน้ตบุ๊กนะฮะเคลียร์พื้นที่นิดนึง
ครับผม นะฮะต้องขอประทานโทษนะครับผมรู้สึกอากาศเปลี่ยนนะฮะเสียงอาจจะ
ครับ ฮะ
ดูเป็นแหบๆนิดนึงนะครับ
ฮะเป็นพี่เป้านะฮะ
อ่าพี่เป้าเลยฮะ
โอ้โหแต่ว่าคนรุ่นไหนรู้จักพี่เป้าเนี่ย
เออนะฮะพี่เป้าเลยฮะ
บ่งบอกเลยฮะ
นะฮะ
พี่เป้าตุงฮะ
นี่ฮะเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้ว
ครับผม ฮะแล้วก็
power มายัง
ฮะ power ไปยังฮะ
นี่ฮะสายมาแล้วฮะ
อ่า power นี่ฮะก็คือปิดเปิดได้นี่ปิดเปิดนะฮะ
อ่า เนี่ยฮะไฟมาแล้ว
โอเคเราก็เปิดเพลงกัน
โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดเลย วันนี้เราจะกล่อมทุกท่านด้วยเพลงบรรเลงแล้วจะบอกอย่างนี้ฮะว่าทำไมวันนี้เราถึงเอาตัวนี้มาพูดเพราะว่าจริงๆแล้ว เเขาเป็นลำโพงคุณภาพที่โอ้โหราคานี่น่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะพูดราคาให้ฟัง
ครับผมอ่ะสักครู่นะฮะ
ฮะ
ผมเปิดเครื่องนิดนึง
อ่ะรอมันซิงค์นะครับให้กับ ยู เอส บี เนี่ยฮะให้กับซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์เนี่ย search เจอเพราะว่ามัน plug and play นะ
ครับผม
ไม่ต้องมี driver ใช่ไหมครับเสียบปุ๊บนะครับซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์จะค้นหาอุปกรณ์ผ่านช่องสัญญาณ
ใช่ฮะ
ยู เอส บี ซึ่งเป็นลำโพงนี้อัตโนมัตินะครับ
อ่ะถึงดึงฮะ
มาอย่างฮะ
โอเคเดี๋ยวผมเปิดเพลงดูนะฮะ
ครับแต่ผมเชื่อว่าสำหรับ โอ้โห นะฮะ
ฮะ
เนี่ยฮะ นะฮะ
ไงฮะพี่ช้าง
เบ โอ้โหเบสนี่ชอบมากเลย
ฮะโดยที่โดยเฉพาะพี่ช้างผมอยู่ด้านหลังฮะเบสมันออกด้านหลัง
ฮะ ฮะ
พอหันด้านหน้าลำโพงหาพี่ช้างใช่ไหม
ใช่ครับเบสนี่โอ้โห
ขนาดแค่
ผมเชื่อว่าต้องถูกใจ
ใช้ ฮะ
คุณผู้ชมแน่นอน
แค่เขาทำวงจรแบบว่าใช้ไฟแค่ ยู เอส บี ห้าโวลต์ฮะ
ฮะ
ทำเสียงได้ขนาดนี้ผมว่า
โอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะ
ฮะ เสียงกลางแหลมนี่ก็จัดจ้านใช้ได้เลยนะ
ครับผมเดี๋ยว
ต้องบอก
ขยับจังหวะนิด
ขยับจังหวะให้เร็วนิดนึงฮะ
ๆฮะ
วันนี้เราจะฟังบรรเลงนะฮะ อ่านี่มาฟังดู sound กีตาร์ด้วยเนี่ยฮะ โอ้ โอ้โห อ่ะ เนี่ยฮะ
ฮะเป็นไงพี่ช้าง
โอ้โหเสียงนี่ผมชอบมากครับ
ฮะ
แม่มัน
ซึ่งตัวนี้นะฮะที่เขาทำออกมาที่ว่าด้านนี้ส้มๆมันวางได้สองทางนะฮะ
ฮะ ใช่ครับ
ตั้งนี้ก็ได้นะฮะหรือว่านอนลงก็ได้
อ่า ใช่ครับนะฮะแล้วแต่แล้วแต่คุณจะไปท่านผู้ชมจะไปประยุกต์เอาเองแต่ผมบอกได้เลยครับว่า
แล้วแต่นะฮะ ฮะ ครับผม
Pebble ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ครับผม
นะฮะกับซาวคุณภาพของ
ก็ถือว่า
เจ บี แอล นะฮะ
ใช่แล้วก็การถ่ายทอดสัญญาณผ่านหรือว่าแบบดิจิตอลเลย
ฮะ
นะฮะมีตัวถอดรหัสอยู่ปลายทางนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็
ต้องบอกว่าคุณภาพนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
น่าสนใจฟังก์ชันนี้ ใช่ฮะ input ก็มีแบบผ่าน
นะฮะ
ยู เอส บี แล้วก็ สามจุดห้า ฮะไม่มีบลูทูธนะครับตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ฮะ
ใช่ ใช่ครับนะฮะ ครับผม
ไม่มีอะแดปเตอร์ฮะ ต้องหาใส่เอง
ใช่พูดง่ายๆมีโน้ตบุ๊กเสียบปึ้งใช้งานได้เลย
นะฮะ ครับผมฮะ
นะครับ นะฮะ
โอเคเลยพี่ช้างก็มีประมาณนี้นะฮะ
สนนราคา
เท่าไหร่ฮะ ราคาค่าตัวตัวนี้
โอ้โหจะบอกว่า
เห็นคู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
โอ้โห สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับโอ้โหจะดูไปไหนนะฮะระดับ
ครับ
เจ บี แอล แค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่โอ้โห
ครับผม
ผมว่า
ตัวนี้ได้สองตัวเริ่มเลยฮะแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งมีทั้ง
ฮะคอ
micro wireless หรือว่า
ฮะ
ตัวคลิปนะราคาเท่ากันนะแต่ตัวนี้ได้สองตัวสีได้ถูกมาเยอะเลยฮะ
ใช่ ฮะ ใช่ครับผม คือต้องบอกว่าคอ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องมีเอาไว้นะฮะคู่นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแน่นอน
ฮะ ครับผมก็มีไว้บริการแล้วที่สโตร์ลำโพงออนไลน์ฮะ
นะฮะ ครับผมมีทั้งมีทั้งสามสีนะพี่เจ้านะ
แอปแอปไทย .com ฮะ ใช่
ครับ
ขาวขาวส้มแล้วก็สีดำครับสามคอลเลกชันนะฮะ
ฮะ โอเค
ครับซื้อ
วันนี้ก็
ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ฮะนักเรียนนักศึกษาฮะ
ได้ฮะ ครับผมนะฮะ
น้องๆเพิ่งเปิดเทอมปิดเทอมฮะ
ใช่ครับซื้อให้กิ๊ก
พี่ๆก็ซื้อฮะ
ซื้อให้กิ๊กนะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหวนมาอีกแล้วอีกฮะ
นะ
ฮะ
<laughs> มีสิบคนซื้อสิบอัน
ฮะ
แหม
โอ้โห
เป็นป๋าเลยฮะ
ป๋าเลยฮะ
เออต้องทุ่มทุนนะวัยรุ่นอย่างเราฮะผู้ชายต้องทุ่มนะฮะ
ฮะ ทุ่มใช่ไหมฮะ
เออไม่ทุ่มไม่ได้นะ
ครับกิ๊กที่บ้านรู้ก็โดนทุ่มเลยฮะ
<laughs> นะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ JBL Pebbles นะรุ่นนี้
ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
ครับฮะ
นะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมรีวิว ของเรานะฮะ
ครับผม ครับ
โอเควันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ